ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Isuzu D-Max Highlander นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางขอบ 18 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าทางร้านแนะนำเป็นยางตัวไหนสำหรับยางนะคะที่จะใส่ตัว Isuzu D-Max Highlander ก็เป็น Toyo Tire ตัว ST3 ไซส์ 265 60 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายลูกศรนะคะ ออกแนวสปอร์ต แต่ว่าจะช่วยในการรีดน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นแท้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบในลายยางที่โฉบเฉี่ยวนะคะ ก็ขอแนะนำตัว Toyo ST3 เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จค่ะสำหรับ Isuzu D-Max ที่มาเปลี่ยนยาง Toyo ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สามารถมาสลับยางฟรีทุกหมื่นโล แล้วก็เช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีค่ะ ส่วนใครที่สนใจมาโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-Max Highlander มาก ๆ นะคะ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ